และนี่ก็คือโปรเมดสำหรับเซ็ตผมนะครับทุกคน ใครที่เป็นคนที่แบบชอบเซ็ตผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงวินเทจนะฮะ หรือว่าทรงปัมปาดัวก็ใช้ตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่เนื้อของเขามันก็จะประมาณนี้ มันจะเป็นแบบใสๆนะครับ เป็นแบบเหมือนแบบพวกแยมพวกอะไรนะ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำคัญเลยกลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นหอมจริงอันนี้ ถ้ามือถือมันถ่ายกลิ่นได้เนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะหอมกันนะ คือมันหอมจริงทุกคน วิธีการใช้ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาเซตผมก็เอามาไม่เยอะนะครับ เนี่ยเอาประมาณเนี้ยนะครับ เอาใส่มือนะครับ ขยี้ขยี้ขยี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะติดมือ จากนั้นก็สามารถชโลมใส่ผมได้เลย เซตผมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ใส่ไม่เยอะหรอกนะฮะ มันจะเป็นโปรเมดนะครับทุกคน ตัวนี้ไม่ใช่แว็ก ตัวนี้ไม่ใช่เจล แต่เป็นโปรเมดนะครับ มันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะ เวลาที่เราเซตผมเนี่ย งานที่ออกมามันจะเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะไม่แข็งโป๊กเหมือนพวกเจลนะ แล้วก็มันจะไม่เหนียวมากเหมือนพวกแว็กนะครับ ถ้าเป็นแว็กเนี่ยมันจะเหนียวนะ แล้วเวลาที่เราล้างออกเนี่ยมันล้างออกยากนะครับ ต้องสระผมต้องอะไร โอ้ ยากนะครับ แต่อันนี้คือแบบเอาน้ำล้างก็ออกนะ ไม่เหนียวขนาดนั้น ไม่เหนียวขนาดแบบขั้นแว็กนะ ใครที่สนใจหรือกำลังหาโปรเมดเอาไว้เซตผมก็ลองดูครับผม